นะครับ ก็จะพามาเตรียมเอ็นนะครับทำครืนไก่ เอ็นตาซีฮอคนะครับ เบอร์80วันนี้ก็จะย้อมเอ็นขึ้นนกเขาไว้ด้วยนะครับ เอ็นขึ้นนกเขาย้อมไว้ด้วย10 ปอนด์นะครับ ตานกคาบปลานะครับ10 ปอนด์นะครับ เดี๋ยว ใครสนใจอยากได้เอ็นก็สอบถามได้นะครับก็แบ่งขายเหมือนกันนะครับเป็นม้วนหรือว่าเป็นห่อก็แบ่งนะครับ วันนี้ก็จะเอาย้อมอยู่2อย่างก็คือของนกเขาและของไก่ เบอร์80นี่เหมาะทำคลื่นอะไรนะครับก็ ทำเป็นคลื่น อ้อมก็ได้ดักทางก็ได้แล้วแต่คนชอบนะครับสำหรับผมก็มันใช้ได้ทั้งสองนะครับถ้าเป็นดักทางโดยตรงผมจะใช้เป็นเบอร์70ถ้าเป็นอ้อมไก่โดยตรงอ่ะผมจะใช้เบอร์90ขึ้นไปนะครับ แต่80คือมันใช้ได้ทั้งสองนะครับไม่ผิดนะครับ หรือใครชอบเล็กกว่านี้ก็เบอร์70เป็นคลื่นอ้อมก็ได้นะครับสำหรับผมผมเป็นคนเล่นคลื่นไม่ใช่วงใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการย้อมกัน ขั้นแรกก็เอาไปต้มก่อนนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการนะครับนะครับ อันนี้คือน้ำร้อนนะครับก็คือไม่ต้องเดือดนะครับคือให้ร้อนเฉยๆนะครับห้ามเดือดนะครับ ห้ามเดือด เอ็นก็จะย้อมเป็นม้วนนะครับ ก็ย้อมเป็นม้วนเลยก็เอาตาออกนะครับ ฉีกตาออก ย้อมเป็นม้วน นะครับ ใส่ลงไปในหม้อเลยนะครับ ใส่ลงไปในหม้อม้วน ในหม้อเลยนะครับเป็นม้วน แล้วก็กลับ ข้างนะครับ คือในหม้อห้ามมีสีย้อมนะครับ อันนี้คือขั้นตอนแรกคือเราต้มเอ็นเฉยๆนะครับให้มันกลมนะครับ ให้มันกลม โอ้ ให้มันกลม แล้วเราก็ไปแช่น้ำเย็นไว้นะครับ อันนี้เป็นวิธีการต้มแบบคร่าวๆคือให้เอ็นกลมนะครับย้ำว่าแค่ให้เอ็นกลมเฉยๆนะครับ วิธีการย้อมเดี๋ยวเราจะต้มน้ำ ต้มแค่เอ็นกลมนะครับเนาะ ไก่ก็ยังไม่ได้จับผูขา ฝึกเลยครับ นี่ก็ใกล้จะลมหนาวมาแล้ว ก็มีอยู่ 2-3 ตัวนะครับ เสียงก็ ดีครับ ตัดดี เราย้อมแค่ให้กลมไม่เฉยนะครับ คือเราไม่ได้ยังไม่ใช้สีนะครับ ย้อมให้กลมไม่เฉย ขึ้นแขวนก็ทำแบบนี้นะครับ ย้อมให้กลม เราจะพักน้ำเย็นไว้แป๊บหนึ่งนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูสีย้อม นี่ครับเป็นสี ไดรอนนะครับ ไม่ได้โฆษณาให้นะครับคือผมจะใช้สีตัวนี้นะครับซองหนึ่งก็50กว่าบาทนะครับ ซองนี้ย้อมได้น่าจะประมาณ 4-5 ห่อผมจะย้อมทีเดียวเลยนะครับที่ผมต้มเอ็นไปเมื่อกี้นะครับ 4-5 ห่อนะครับจะย้อมทีเดียว คือจะเป็นสีกาแฟแล้วก็สีน้ำตาลนะครับสองสีจะผสมกันนะครับตัวนี้ผมใส่น้ำตาลไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะเอาสีกาแฟลงนิดนึงนะครับ ไม่ให้มันเข้มมากนะครับให้มันออกเป็นสีน้ำตาล ไม่อ่อนมากไม่เข้มมากนะครับสีน้ำตาล นะครับ หรือใครยังไม่มีเอ็นทำครืนไก่ดีๆก็สอบถามมาได้นะครับม้วนละ30กว่าบาทนะครับไม่แพง ถ้าเป็นเบอร์ใหญ่ขึ้นก็แพงขึ้นหน่อยนะครับเพราะว่า เอ็นตัวนี้มันไม่ใช่ราคาเท่ากันนะครับแต่ละเบอร์นะครับคือราคาจะขยับขึ้นตามความใหญ่ของเบอร์เนาะ เดี๋ยวต้มน้ำแป๊บนึงครับ นะครับเราก็จะเอ็นมาเรียงใส่กระมังเนาะเพื่อที่จะใส่น้ำย้อมเรานะครับ เอ็นที่เราต้มไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็แช่น้ำเย็นไว้นะครับให้เอ็นมันเย็นนะครับ ก็ใส่กระมังเพื่อที่จะ แช่น้ำสีเรานะครับ เพื่อที่จะแช่น้ำสีเรานะครับ แช่ไว้ก็น่า1 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ แต่ดีๆก็ 3-4 ชั่วโมงก็ได้ถ้าเราไม่มีเวลาก็แช่ทิ้งไว้เลย นะครับปกติผมย้อมกลางคืนผมก็จะแช่ทิ้งไว้ทั้งคืนเลยนะครับ แช่ทิ้งไว้นะครับเช้าๆก็มาเทน้ำสีออกนะครับ ร้อนละสีย้อมร้อนแล้ว นะครับ เอ็นนกเขาใหญ่ นะครับ แต่นี้ย้อมกลางวันนะครับ เทแช่ไว้เลยนะครับ สีนี้ไม่ติดมือนะครับ จุ่มให้ดู ล้างออกนะครับแต่ว่าติดเอ็นนะ ติดดีติดแน่นติดทนติดทนนานกว่าสีย้อมกกนะครับสีย้อมกกนี่เอามือแตะไม่ได้นะติดมือเลยล้างไม่ออกนะครับถ้าเป็นสีย้อมกก ถ้าเป็นสีไดรอนที่ผมใช้นะครับ สีไดรอนนี่ อันนี้คือผมแกะเอาแล้ว สีไดรอนนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ติดนะครับ ไม่ติด ไม่ติดมือ ล้างมือล้างน้ำเปล่าปกติก็ออกนะครับ ผมล้างน้ำออกแล้วไม่มีอะไร แต่ว่าถ้าติดเอ็นนะติดนานนะครับ แต่ว่าต้องแช่ไว้สัก3 ชั่วโมงขึ้นไปก็ดีนะครับแช่ทิ้งไว้อย่างนี้นะทั้งวัน นะครับ ก็การ ย้อม ก็ประมาณนี้ถ้าเราย้อมเสร็จแช่เสร็จก็ล้างน้ำเปล่านะครับเอาน้ำนี้น้ำสีเดิมเทไว้ก็ได้ไว้ใช้ทีหลัง ก็นะครับแล้วก็เอาเอ็นนะครับ ไปใส่ท่อนะครับ ท่อ3 หุน4 หุนท่อใหญ่อะครับ ใหญ่ๆ เอ็นเข้าไปแล้วก็แขวนไว้นะครับไม่ต้องวางทิ้งนะครับ เอาแขวนห้อยทิ้งไว้เลยนะครับ ให้มันแห้งให้มันเย็นนะครับหรือมีแดดก็ตากสักแดดหนึ่งก็ดีนะครับ ให้เอ็นมันแห้งก็วิธีการย้อมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือสีที่ผมย้อมเสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้ นะครับผมจะใส่ท่อแขวนไว้นะครับย้อมเสร็จแล้วก็สีประมาณนี้อันนี้ไก่นะครับ วิธีการใช้ก็ประมาณนี้ครับผม